ผู้ชมคะคุยให้เคลียร์วันนี้นะคะกับเรื่องที่พี่น้องประชาชนหลายคนกำลังติดตามกันอยู่ค่ะเพราะว่าทางการไฟฟ้าเนี่ยเขาจะมีการสับเปลี่ยนนะคะมิเตอร์จากเดิมเนี่ยเป็นมิเตอร์แบบจานหมุนจะมีการสับเปลี่ยนมาเป็นมิเตอร์แบบอิเล็กทรอนิกส์ค่ะข้อดีข้อเสียมันแตกต่างกันอย่างไรณตอนนี้เองเปลี่ยนในพื้นที่ไหนบ้างและการเปลี่ยนนี้เราจะต้องเสียค่าใช้จ่ายหรือเปล่านะคะวันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยกับทางด้านของท่านรองผู้จัดการบริการลูกค้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดพิษณุโลกท่านรองวัชระอิ่มใจอยู่ในรายการกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับสวัสดีท่านรองนะฮะต้องมาพูดถึงในเรื่องของมิเตอร์ ถ้าให้เราเนี่ยได้ได้บอกคุณผู้ชมก็คือเราเราใกล้ชิดกับมิเตอร์ที่มันเป็นจานหมุน
ค่ะ
คือหมุนเป็นตัวเลขหลักๆ
อ่า
ถูกต้องไหมฮะท่าน
ค่ะ
ครับครับ
รอง แต่ตอนนี้เนี่ยมันเริ่มจะมีการเปลี่ยนแปลงมาเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นมาเนี่ย มันมีที่มาที่ไปยังไงครับ
ครับ
เราถึงต้องมีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ฮะ
ก็คือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ภายใต้การบริหารงานของท่านสุประชัยเอกอุ่นนะครับ ท่านผู้ว่าการ ท่านได้พิจารณาให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดพิษณุโลกนะครับ โดยมีผู้จัดการ ดรธนกิจน่วมอินเป็นผู้จัดการนะครับ ให้ดำเนินการสับเปลี่ยนมิเตอร์
ค่ะ
จากแบบมิเตอร์จานหมุนมาเป็นมิเตอร์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ครับ
เพื่อรองรับที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับได้ก้าวเข้าสู่การเป็นเมืองอัจฉริยะนะครับ
ครับ
อ๋อ
แล้ว
อื
ค่ะ
ก็
ม
เข้าสู่ยุคดิจิตอลของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคด้วยครับ
อื
อ๋อก็คือมีการปรับเปลี่ยนเพื่อที่จะมันรองรับกับการที่เป็นเมืองอัจฉริยะเป็นยุคแบบ
ม ครับ
สี่จีมีความเป็นอิเล็กทรอนิกส์อะไรต่าง
เออ มันน่าจะอ่านง่ายกว่ากันไหมท่านรองเนาะ
ครับครับ
มันไม่ต้องมาดูเป็นหลักๆ แล้วหมุนว่าบางทีมันเหลื่อมกัน
ๆมันต่างยังไงบ้าง
หน่วยเปลี่ยนอะไรเปลี่ยน
ให้ท่านลองเล่าให้ฟังว่าระหว่างมิเตอร์แบบอิเล็กทรอนิกส์ที่เรากำลังจะเปลี่ยนไปกับมิเตอร์แบบจานหมุนในอดีตที่เราใช้กันมันมีข้อแตกต่างข้อดีข้อเสียที่ต่างกันยังไงบ้างคะ
อืม อืม
ก็คือสิ่งแรกที่เห็นได้ชัดเลยก็คือรูปลักษณ์นะครับเป็นรูปลักษณ์ที่ทันสมัย
อ่า ค่ะ
ครับ
นะครับ สองก็คือรองรับการใช้กระแสไฟฟ้าสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อย แอมป์
อืม
เพราะจากเดิมเนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่
อ๋อ
ห้า แอมป์จะรับได้ สี่สิบห้า แอมป์
ครับ
ค่ะ
นะครับ ก็ ก็ ก็จะมีขนาดที่มาตรฐานเลยก็คือสูงสุดได้ หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ แล้วก็ผู้ใช้ไฟเนี่ยครับสามารถดูการใช้พลังงานไฟฟ้า
อืม ครับ
ได้แบบเรียลไทม์เลย
อ
อ๋อสา
นะครับ
ืม
มารถดูได้แบบ
เรียลไทม์เลยก็คือ
ผ่านอะไรฮะโทรศัพท์มือถืออะไรอย่างงี้ได้ด้วยอ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือวัดค่าการใช้พลังงานไฟฟ้าได้แม่นยำกว่ามิเตอร์แบบจานหมุน
อ๋อมีความ
ครับ
ครับผม
เสถียรมากกว่า
ใช่ครับ
ค่ะก็คืออย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เมื่อสักครู่นะคะหน้าตาของมิเตอร์นะคะที่มีการเปลี่ยนไปเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์แล้วเนี่ยคือจะเป็นตัวเลขแบบเป็นดิจิตอลขึ้น
อืม ครับ
ครับ
มาเลยว่าตอนนี้เราใช้ไปเท่าไหร่แล้วนะคะจากเดิมเลยที่จะเป็นลักษณะเหมือนเป็นตู้ๆหน่อยไหมคะแล้วก็จะมีจานอยู่ข้างในแล้วต้อง
เออ
ใช่ครับ
ไปดูตัวเลขที่มันจะหมุนมันเคลื่อนไปแบบนี้ทีนี้ที่บอกว่าสามารถดูผ่านทางโทรศัพท์มือถือได้เราต้องมีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหรืออะไรยังไงอะคะท่านรอง
อืม
ใช่ครับ ใช่ครับเดี๋ยว
เป็นแอปพลิเคชัน
ใช่ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวพอเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็เราก็จะมีการสื่อสารอีกครั้งหนึ่ง
อืม อ๋อมีแอปพลิเคชันเข้ามารองรับด้วย
อืม
อย่างนี้เนี่ยเมื่อสักครู่เราได้เห็นภาพครับท่านรอง มันจะเป็นในเรื่องของตู้ที่มีขนาดใกล้ๆกับจานหมุนนั่นแหละ แต่ว่ามันมีในเรื่องของการแสดง
ค่ะ
อ่า ตัวเลขที่ค่อนข้างชัดเจน อย่างงี้เนี่ยมันจะค่อย
อืม
ๆ บวกกันไป ทบไปแต่ละเดือน หรือว่ามันต้องมีการล้างกันแต่ละรอบ อย่างเงี้ยครับ
ก็ก็ก็จะเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิม
ค่ะ
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
ก็แสดงว่าถ้าสมมุติเดือนนี้มันมีหลักอยู่เท่านี้
เราจดไว้แล้วอืม
จดแล้วมันก็จะบวกขึ้นไปเรื่อย ๆ
ใช่ครับเพราะ
ค่ะ
อา
ว่ามิเตอร์ระบบอิเล็กทรอนิกส์รุ่นใหม่นี้นะครับสามารถเก็บประวัติการใช้พลังงานไฟฟ้าได้ถึง สี่สิบห้า วัน
อื
โอ
ม
้
ครับ
สี่สิบห้าวัน
สี่สิบห้าวัน หน้าตาเหมือนที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นะคะ นี่นี่นี่อยู่ที่หน้าจอเมื่อสักครู่นี้สำหรับมิเตอร์แบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ
ครับ อืม
อย่างที่ท่านรองบอกเลย อันดับแรกก็คือหน้าตาของมันจะดูทันสมัยมาก
อ
ครับ
มันดูมีความเป็นดิจิตอลนะคะ
า
มันดูมีความแบบล้ำสมัยนิดนึงนะคะ จากแบบเดิมที่เราจะเห็นกันเป็นตู้ๆแบบนี้ ณ ตอนนี้เองในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก เรามีการเปลี่ยนไปใช้มิเตอร์ที่เป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์มากน้อยแค่ไหนแล้วคะ
อืม
ก็โดยประมาณนะครับเราเปลี่ยนเฉพาะในเขตอำเภอเมืองนะครับ
ค่ะ
ประมาณ สอง สองหมื่น เครื่องเลยครับ
สองหมื่นเครื่อง
สองหมื่น เครื่องณ ตอนนี้
ครับผมเพราะเราเริ่ม kick off จริงๆเลยนะครับทีมงานที่ลงไปในพื้นที่เนี่ยเริ่มตั้งแต่ประมาณวันที่ แปด สิงหาคมนะครับ
ครับ
ค่ะ
จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ
ท่านรองมันอยู่ในโซนไหนแล้วบ้างตอนเนี้ย ถ้าพูดถึงแบบ อ่า ที่เขาได้ใช้กันเรียบร้อยแล้ว แล้วตอนเนี้ยคือที่กำลังจะเข้าไปติดตั้งเนี่ย มัน มันน่าจะต้องอยู่ในโซนของอำเภอเมืองก่อนถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
ก็คือเราจะค่อยๆกระจายจากอำเภอเมืองไปในพื้นที่ต่างๆ และอย่างเงี้ยเนี่ยประชาชนเขาคิดว่ามันเพียงพอไหม
คือ คือคือในในเฟสแรกนี่นะครับที่ไฟฟ้าส่วนภูมิภาคดำเนินการของเฉพาะในส่วนของจังหวัดพิษณุโลกนี่นะครับ
ครับ
ค่ะ
เราดำเนินการในเขตอำเภอเมืองก่อน
อืม
จะมีทั้งหมดประมาณอยู่ หนึ่งแสน กว่าเครื่องนะครับที่จะต้อง
ค่ะ
อืม
ดำเนินการใช้งบประมาณในครั้งนี้ร้อยล้านเศษครับ
โอ
โอ้
เยอะมากอยู่
้
ใช่ครับ
นะ
กับการเปลี่ยนนะคะเป็นมิเตอร์อิเล็กทรอนิกส์ในครั้งนี้หลายคนกังวลใจว่า
ใช่ครับในการเปลี่ยนครั้งนี้
ตอนนี้บ้านฉันยังไม่ได้เปลี่ยนหรอกแต่ถ้าเกิดเขามาเปลี่ยนเมื่อไหร่
ใช่
ฉันจะต้องเตรียมค่าใช้จ่ายไว้ให้กับ
ต้องมีเงินไหมต้องจ่ายไหม
การไฟฟ้าหรือเปล่าเท่าไหร่ยังไง ท่านรองชี้แนะหน่อยค่ะ
ครับผมสำหรับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับในในในเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยครับตั้งใจนะครับตั้งใจที่จะให้ให้ผู้ใช้ไฟฟ้าทุกทุกรายนะครับ
ครับ
ใช้ไฟฟ้าในระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ค่ะ
อืม
เพื่อเพื่อที่จะเข้าสู่ยุคดิจิตอลของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับ
ครับ
อืม
โดยที่ไม่เรียกเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าค่าธรรมเนียมหรือค่าอื่นใดที่จะเกิดขึ้นจากการสับเปลี่ยนมิเตอร์ครั้งนี้ครับ
อืม ครับ ท่านรองอย่างนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเข้ามา
ครับ
มิจฉาชีพก็อาจจะแฝงเข้ามาได้ด้วยเนื่อง่จากว่า
อืม ใช
อ่า มีเจ้าหน้าที่เข้าไปแล้วบอกว่า เอ้ย ตอนนี้มันมีกลไกที่ต้องมีการสลับสับเปลี่ยน อันนี้คือท่านรองอยากจะแจ้งเตือนกับพี่น้องประชาชนยังไง เพราะบางทีอาจจะไปเรียกเก็บเงินก็ได้
โดยอ้างว่าเป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ตามบ้านต่างๆ อืม อืม
ก็ในส่วนของตัวแทนที่เข้าไปสับเปลี่ยนมิเตอร์
ค่ะ
ฟรีให้เรานะครับคือขั้นตอนอันดับแรกเลยคือเราจะกดออด หรือกดกริ่งเรียก
ค่ะ
ครับ
ผู้ใช้ไฟที่อยู่ในบ้านนะครับ
อืม
อืม
อ่า
ให้รับรู้นะครับว่าเรามีการสับเปลี่ยน
ค่ะ อันนี้เป็นกระบวนการขั้นตอนในการที่ตัวจริงจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะเข้าไปนะคะคุณผู้ชม
อืม
ท่านรองจะบอกเลยอันดับแรกจะไปกดกิ่งจะไปเรียกก่อนว่า
ครับ
ครับ
ใช่
มีใครอยู่หรือเปล่าค่ะ
ใช่ครับครับจนผู้ผู้ผู้ใช้ไฟหรือเจ้าของบ้านออกมานะครับเราก็จะได้แจ้งให้ทราบนะครับ
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นในส่วนของตัวแทนของพนักงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่เข้าไปก็จะมีการแต่งยูนิฟอร์มนะครับแล้วก็มีบัตร
ค่ะ
อ๋อ
แสดงตนนะครับ
ครับ
อืม
ครับผมแล้วก็จะเป็นทีมงานของของบริษัทหรือของรถที่เข้าร่วมกิจกรรมนั้นก็จะมีป้ายบ่งบอก
ครับ อื
นะครับ
ค่ะ
ม
ให้ทราบถึงถึงว่าเป็นเจ้าที่ตัวจริงนะครับ
อ่า
คือชัดเจน ถ้า
ค่ะ
ครับผม
สมมุติว่าเริ่มมีการเจรจากันและเริ่มพูดถึงค่าใช้จ่าย อันนี้ให้ทุกคนเนี่ยได้พึงระวังไว้เลยว่าไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของทางการไฟฟ้าแน่นอน
ถูกต้อง และขีดเส้นใต้เอาไว้ย้ำๆเลยนะคะคุณผู้ชมคะขั้นตอนเหมือนที่ท่านรองพูดไปเมื่อสักครู่นี้จะแสดงตนแบบชัดเจนว่ามาจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะ
อืม อืม
แล้วก็ต้องการที่จะมาเปลี่ยนให้แล้วก็ย้ำเลยว่าไม่มีค่าธรรมเนียมไม่มีค่าเปลี่ยนอะไรใดๆทั้งสิ้น
ครับ
อืม
มีการโทรมาถามทางโทรศัพท์ขอข้อมูลอะไรไหมคะท่านรอง
ก็มีเยอะครับบางบางรายก็ไม่ยอมให้เปลี่ยน
อ่าเพราะอะไรแล้วถ้าเกิดหลาย
นะครับ
อืม
คนที่กังวลใจไม่อยากให้เปลี่ยนเพราะอะไรและถ้าเกิดเขาไม่เปลี่ยนจะมีผลอะไรไหมคะท่านรอง
ครับ อืม
ก็ถ้าไม่เปลี่ยนในในอนาคตเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดการชำรุดเสียหายในในมิเตอร์แบบจานหมุนเดิมนี่นะครับ
อืม
เราจะไม่มีมิเตอร์ที่สำรองไว้ให้นะครับ
ค่ะ
อืม
ก็จะไม่มีโอกาสที่จะมาสับเปลี่ยนหรือทดแทนให้
อ๋อคือสุดท้ายอะต่อให้จานมิเตอร์แบบจานหมุนของคุณมันพังไปมัน
ครับ อืม
ครับ
เสียไปในอนาคตก็ต้องทดแทนด้วย
มันก็ไม่มีแบบเดิมอยู่ดี
แบบอิเล็กทรอนิกส์อยู่ดี
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
คือคุณจะใช้ยืดระยะเวลาของตัวเองไปนานแค่ไหนแต่สุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดี
ครับ
ใช่ครับ
ถ้าลองอย่างเงี้ยข้อกังวลของประชาชนส่วนใหญ่ที่เขามองว่าเขาไม่อยากเปลี่ยนอะมันอาจจะเนื่องจากปัจจุบันนี้ในเรื่องของตัวเลขที่มันแบบว่าชัดเจนค่อยๆเพิ่มมาทีละหน่วยละหน่วยละหน่วยอย่างเงี้ยเขาอาจจะมองว่าแบบว่าทางการไฟฟ้าต้องมีการตกแต่งตัวเลขหรือเปล่าหรืออาจจะมองว่าตัวเลขเนี้ยมันไม่ใช่ตัวเลขจริงที่เขาใช้ไฟหรือเปล่าอย่างเงี้ยท่านรองอยากจะบอกกับประชาชนทั่วไปยังไงดีครับ
อืม
เพราะว่ามิเตอร์แบบดิจิตอลตัวนี้นะครับเป็นมิเตอร์ที่วัดหน่วยพลังงานไฟฟ้าได้แม่นยำนะครับ
ค่ะ
อืม
ครับผมก็อยากให้อยากให้ประชาชนทุกทุกท่านนะครับโดยเฉพาะโดยเฉพาะครับชาวจังหวัดพี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกนะครับ
ครับ
อืม
อยากให้ร่วมโครงการนี้นะครับเพราะว่าโครงการสับเปลี่ยนมิเตอร์จากจานหมุนมาเป็นมิเตอร์แบบอิเล็กทรอนิกส์นี้นะครับ
ค่ะ อืม
จะทำให้จะทำให้การการใช้ไฟ
อืม
มั่นคงนะครับแล้วก็สามารถรู้ได้ถึงการใช้ไฟของเรานะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคตั้งใจ
ค่ะ
อือ
ค่ะ
และอยากจะให้พี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกหรือการไฟฟ้าหรือผู้ใช้ไฟฟ้าทุกท่านนะครับเข้าสู่ยุคดิจิตอล
ฮึ ครับ
อืม
อืม
พร้อมกับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคตามวิสัยทัศน์ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่ว่า
อืม
ไฟฟ้าอัจฉริยะ
ครับ
เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนครับ
อ่าก็คือก้าวไปสู่อนาคตพร้อมๆกันนั่นเองคุณผู้
อืม ครับ
ใช่ครับ
ชมคะให้ทั้งพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดต่างๆทั่วทั้งประเทศนะคะแล้วก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนั่นเองถามย้ำไปถึงในเรื่องของณช่วงนี้เองเนี่ยในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกของเรามีฝนตกลงมาแทบจะทุกวันเลยมีข้อสังเกตกับการดูหรือว่าตรวจสอบมิเตอร์ของเราว่ายังพร้อมใช้งานหรือว่ายังปกติอยู่ไหมคะท่านรองแบบว่าเป็นเกร็ดความรู้แนะนำพี่น้องประชาชนสักนิดหนึ่ง
อืม ครับ อืม
ก็อันดับแรกเลยถ้าเกิดไฟฟ้าภายในบ้านขัดข้องหรือดับ
ค่ะ
อืม
ก็ให้เดินออกมาหน้าบ้านนิดนึงครับว่ามิเตอร์แบบเดิมหรือแบบจานหมุนเนี่ยครับ
ครับ
ค่ะ
ชำรุดหรือเสียหายหรือไม่นะครับ
อืม
อืม
ถ้าเกิดมีเหตุขัดข้องนะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีเหตุขัดข้องก็หรือถ้ามีเหตุขัดข้องก็แจ้งไปที่หนึ่งหนึ่งสองเก้าได้
ค่ะ
ครับ
นะครับ
หนึ่งหนึ่งสองเก้า
คือถ้าสมมุติว่าไฟดับ
ครับ
ก็ให้เราเดินออกมาดูข้างหน้า แสดงว่าถ้าไฟดับอยู่ตอนเนี้ยมันจะไม่หมุนถูกต้องไหมครับ สำหรับคนที่ใช้จานหมุนอยู่อะ
เอ่อ ใช่ครับ
ก็คือให้สังเกตได้จากตรงนี้นะฮะ ท่านรองอย่างนี้เนี่ยในในเรื่องของอ่าขอบเขตในเรื่องของการทำโครงการนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะแบบอุ๊ยอยากใช้แล้ว แต่ว่าอยู่ในพื้นที่อำเภออื่นๆ
ค่ะ
เรามีขอบเขตที่เราคิดไว้ไว้แล้วไหมฮะว่าเราจะมีการเปลี่ยนมิเตอร์ตรงนี้เนี่ยให้ครบถ้วนตามที่เราตั้งเป้าเอาไว้อะภายในเดือนไหนปีไหนครับท่านรอง
คือในส่วนของจังหวัดพิษณุโลกนะครับเราจะดำเนินการในเฟสแรกก็คือในเขตอำเภอเมือง
ครับ
ค่ะ
นะครับอันนี้เป้าหมายของเราระยะเวลาในการดำเนินการแปดเดือนนะครับ
ค่ะ
แปดเดือน
ครับผม
ในเมืองก่อนแปดเดือน
จำนวนหนึ่งแสน กว่าเครื่องนี่นะครับ
อืม
หนึ่งแสนกว่าเครื่องให้ครบในแปดเดือนนี้
ครับผม ครับผมแต่จากที่เริ่มดำเนินการมาแล้วเนี่ยคาดว่าจะใช้เวลาประมาณห้าเดือนนะครับ
อ่า
คือเร็วกว่ากำหนดแน่นอน
เร็วกว่ากำหนดแต่ตอนนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเราจะเริ่มดำเนินการรอบนอกก่อน
ค่ะ
ครับ
ปัจจุบันนี้ดำเนินการอยู่ในในโซนของตำบลท่าโพหรือในโซนของอย่างที่เรารู้ก็คือ
มน
มน
อ่ามน
ค่ะ
ครับและ
มหาวิทยาลัยนเรศวรนะฮะ
ครับและจะเคลื่อนมาแถวบ้านคลองในรอบต่อถัดไป
อ๋อผมผมจะเป็นคิวถัดไปนะคุณ
คุณเป็นคิวถัดไปคุณรองรับไว้ได้เลย
ครับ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 
<laughs>
ท่านรองคะพอพูดถึงมิเตอร์แบบอิเล็กทรอนิกส์ตั้งแต่เราคุยกับท่านรองมาตั้งแต่ต้นรายการเลยจนถึงตอนนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนหลายคนเห็นถึงข้อดีที่มันอาจจะดีขึ้นแล้วก็ทันสมัยมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงการใช้งานที่มันเสถียรมากยิ่งขึ้นหลายคนบอกว่าอย่างนั้นอยากโทรเข้าไปขอจองไว้ก่อนได้ไหมบ้านนี้คือเหมือนกับโทรเข้าไปว่าขอร้องว่าอยากที่จะเปลี่ยนที่บ้านนี้ส่งคำร้องไว้ก่อนอะไรแบบนี้ได้ไหมคะ
ครับ อ่า
เอ่อไม่ต้องครับเพราะว่า
ไม่ต้องเลย
อืม
เพราะว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะดำเนินการให้ทุกรายอยู่
ครับ
อ่า
แล้วครับ
อืม
ไม่ต้องเร่งรัดว่าอยากจะได้เร็วๆนะคะคุณผู้ชมคะเพราะว่าทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขาเน้นย้ำแล้วว่าทุกบ้านได้เปลี่ยนอย่างแน่นอน
ครับ คือถึงคิวคุณอย่างแน่นอน
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
นะถ้าสมมุติว่าคุณอยู่ในพื้นฐานของโครงการนี้นะครับ ยิ่งในพื้นที่ของอำเภอเมืองเนี่ยต้องมีการเปลี่ยนนะครับอ่ะสุดท้ายอยากให้ท่านรองได้เอาเป็นว่าในเรื่องของการใช้ไฟในช่วงนี้กันสักนิดนึงละกันนะครับ แน่นอนว่าถือว่าเป็นเป็นทริคว่าเราจะต้องประหยัดไฟร่วมกันประหยัดไฟยังไง เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องจ่ายค่าไฟกันเยอะๆครับท่านรองครับเชิญฮะ
ก็อันดับแรกเลยนะครับ การใช้ไฟฟ้านะครับ เพราะ มีเครื่องใช้ไฟฟ้ามันก็ต้องมีโหลดนะครับ แล้วก็มีการใช้
อืม
หน่วยขึ้นมา ถ้า ถ้าการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัด อยากให้ทุกคนไม่ไม่จำเป็นในสิ่งนั้นก็คือขอให้งดหรือปิดสวิตช์หรือ
อืม
ถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นออกนะครับก็จะทำให้การไฟฟ้านั้นเบื้องต้นก็ถูกลงนะครับ
ครับ ถ้าลองอย่างเช่นเวลาเราเสียบปลั๊กเอาไว้แล้วเราคาเอาไว้แต่เราไม่ได้เปิดอะไม่ได้เปิดสวิตช์ไม่ได้เปิดใช้อย่างเงี้ย หลายคนมีความคิดว่ามันมันเปลืองหรือเปล่าหรือว่าแบบไฟมันเดินหรือเปล่าอย่างเงี้ยเราเราเช็คยังไงได้บ้างฮะท่านรอง
ใช่ครับ เพราะว่าในส่วนของอย่างอย่างทีวีนี่นะครับ
อือฮึ
ค่ะ
เราเสียบปลั๊กคาไว้นะครับ
ครับ
แต่เราปิดสวิตช์ที่รีโมท
อา
อืม
แต่ไฟเข้าไปเลี้ยงอยู่
อ๋
ที่จอภาพอยู่
อ๋อเขายังเลี้ยงอยู่ตลอดเวล
อ
ใช่ครับใช่ครับ
า
ก็ถ้าสังเกตใน
อืม
ในหลายๆรุ่นจอภาพจะเสื่อมไปนะครับ
ครับ
ถ้าเราเปิดทีวีทิ้งไว้นะครับ
อืม
โดยที่เราไม่ได้ถอดปลั๊กนะครับ
ครับ
ครับผม
เอาเป็นว่าถ้าเราไม่ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดไหนครับคุณผู้ชมถอดปลั๊กดีที่สุดนะฮะ
ค่ะ
ใช่ครับ
เพื่อที่จะลดในเรื่องของการที่ไฟมันจะเดินเข้าไปเลี้ยงเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วย
ใช่ครับ
นะครับวันนี้ถือว่ามีสาระมากๆเลยเนาะเชิญท่านรองมา
แล้วก็ชัดเจนมากๆด้วยสำหรับคนที่มีข้อสงสัยอยู่นะคะว่าเอ๊ะจะเปลี่ยนเป็นมิเตอร์แบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยแล้วแบบเดิมอะมันไม่ดีหรอหรือยังไงวันนี้น่าจะชัดเจนกันไปแล้วนะคะวันนี้ขอขอบคุณนะคะท่านรองผู้จัดการบริการลูกค้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดพิษณุโลกนะคะรองวัชระอิ่มใจค่ะขอบพระคุณ
ครับ อืม สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่
ท่านรอง
สวัสดี
ะ
นะครับเดี๋ยวต้องเชิญท่านรองมาบ่อยๆแล้วนะครับวัน
ครับ
อ่า
นี้อาจจะแบบว่าเก้อเขินๆนิดนึง
เขินนิด
ใช่
นะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวครั้งหน้าพูดปลอแน่นอนครับท่าน
นึง
ครับ
ค่ะ
รองครับ